เอาแต่อายเขาพี่ชายก็ต่อว่าอย่างรุนแรงเลิกอายได้แล้วอายมากๆไม่ทันกินชาวบ้านเขาหรอก ท่านนบีเดินผ่านผ่านไปพอดีบอกว่า ปล่อยเถอะ ปล่อยให้น้องของท่านเขาเขาเกิดความละอายเขามีความเป็นคนขี้อายอย่างเงี้ยดีแล้ว เพราะดะฮุฟะอินนัลฮายาตุมินัลอีมานการที่คนเรารู้จักมียางอายมีความละอายมากๆนั้นนะ ความละอายเป็นส่วนหนึ่งของความอีหม่านศรัทธา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวไว้ความว่า ความละอาย คือเอกลักษณ์สำคัญที่ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนของความเป็นมุสลิม ทุกๆศาสนานั้น ย่อมมีหลักการที่เน้นหนักในความเป็นเอกลักษณ์ของศาสนานั้นๆ แต่สำหรับอิสลามนั้นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนั่นคือความละอายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราในฐานะศรัทธาชนคนมุสลิม ความละอาย ต้องถูกปลูกฝังอยู่ในจิตสำนึกของเราในทุกๆด้าน เพราะความละอายคือที่มาของทุกสิ่งที่เป็นความดี และเมื่อความละอายปรากฏอยู่ที่ไหน ที่นั่นย่อมมีแต่ความดีงาม มนุษย์ที่มีชีวิตของเขาอยู่ด้วยความละอายมากเท่าใด เขาผู้นั้นย่อมเป็นที่รักเป็นที่พึงพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเท่านั้น และเขาก็จะเป็นที่รักของทุกๆคน มนุษย์ที่มีความละอายนั้นชีวิตของเขาอยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะสำนึกชูกูร ต่อเนียมัตความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้รับอยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจ หัวใจของเขาจะเต็มไปด้วยความตักวายำเกรง มีความอ่อนโยน มีความนอบน้อมถ่อมตนเพราะเขาสำนึกอยู่เสมอว่า ทุกชั่วโมงนาทีที่อยู่ในชีวิตของเขานั้น อัลลอฮ์ทรงเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา เขาจึงกลัวว่าเขาจะทำความผิดหรือทำการละเมิดต่อขอบเขตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้ และเมื่อใดก็ตามที่การละเมิด การทำความชั่วช้าเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าที่นั่น เวลานั้นคนคนนั้น ไม่มีความละอายหลงเหลืออยู่ในใจของเขาเลย ความละอายเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราจะเห็นลักษณะนี้ของทุกคนคนนั้นเป็นคนที่เปลี่ยนไปด้วยกิริยามารยาทอันงดงาม นอบน้อมถ่อมตน และมีแต่คำพูดคำสนทนาที่ระรื่นหูอ่อนโยนแสดงออกถึง ความเป็นมิตรห่างไกลจากคำพูดที่แสดงออกถึงการโกหกการจาบจ้วงล่วงละเมิดการด่าทอที่สำคัญ ศาสนาถือว่าไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความสุจริตและไม่มีการจงรักภักดีในผู้ใดที่เขาคนนั้นไม่มีความละอาย พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลอะฮซาบ อายะห์ที่ห้าสิบสาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ถึงความละอายของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาไว้ความว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู ลาตัดคุลูบุยูตันนบี อิลลาอัยยุซะนะละกุมอิลาตะอามินฆอยรนาซีนะอินา วะลากินอิซาดุอีตุม ฟัดคุลู วะอิซาตะอิมตุมฟันตะชิรูวะลามุสตะนิซีนะ ลิหะดีษ อินนะซาลิกุมกานะยุซินันนบีวะยัสตะฮยีมินกุมวัลลอฮุวะลายัสตะฮยีมินัลฮัก โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกเจ้าอย่าได้เข้าไปอยู่ในบ้านของท่านนบี เว้นไว้แต่จะเป็นที่อนุมัติแก่พวกเจ้า เพื่อรับประทานอาหาร โดยที่ไม่ต้องคอยการปรุงอาหารให้เสร็จเสียก่อน แต่เมื่อพวกเจ้าได้รับการเชิญชวนให้เข้าไป พวกเจ้าก็เข้าไปตามคำเชิญชวนเรียกร้องของท่านนบี แต่ครั้นเมื่อพวกเจ้าได้ทำภารกิจรับประทานอาหารเสร็จสิ้นลงไปแล้ว จงรีบแยกย้ายกันออกไป อย่ามัวแต่นั่งวิสาสะ แล้วก็พิรีพิไรพูดคุยกันอย่างในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไม่รู้จักกาลเทศะไม่มีวันจบสิ้นในการสนทนาของเจ้า แท้จริงในการนั้นยอมเป็นที่รำคาญให้กับท่านนบี ซึ่งท่านนบีนั้นละอายเกรงใจแก่พวกเจ้าแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ไม่ละอายหรอกแต่ความเป็นจริง ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรัก ซูเราะห์อัลอะฮซาบ อายะห์ที่ห้าสิบสามสบับนุซูล สาเหตุแห่งการลงอัลกุรอานอันนี้มามีความเป็นมาอย่างไร ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้ที่มีความละอายเป็นอย่างมาก แม้ในขณะนั้นมีคนที่แสดงออกถึงสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่ควรกับท่านขององค์ก็ตาม แต่พระองค์ก็ละอายที่จะบอกให้เขารู้ในสิ่งนั้นที่เขากำลังล่วงละเมิดพระองค์อยู่ โดยพระองค์จะใช้วิธีอื่นแทนให้เขารู้โดยพยายามไม่ว่าเขา แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้โองการลงมาตำหนิให้พวกเรารู้จักว่าอะไรเป็นหน้าที่อะไรคือกาลเทศะอะไรที่เราต้องรู้จักกริยามารยาทหน้าที่ของมุสลิมว่าเขาทำกันอย่างไร อายะนี้ลงมาอุลามะนิวิชาการอธิบายว่า ได้ลงมาในขณะที่ในช่วงวันวันสมรสของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับท่านหญิง ซัยยิดะห์ซัยนับบินติยะฮชินรอฎิยัลลอฮุอันฮา ในวันนั้นเอง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เชิญเหล่าบรรดาซอฮาบะห์มาร่วมรับประทานอาหารเพื่อฉลองการสมรสของพระองค์ท่านกับท่านหญิงซัยนับในวันนั้น บรรดาผู้คนทั้งหลายต่างก็มา รับประทานอาหารแสดงความยินดีในวันนั้นกัน แต่ขณะเดียวกันทุกคนเมื่อรับประทานอาหารเสร็จก็แยกย้ายกันกลับไปที่พักของเขาที่บ้านของเขา แต่ยังเหลือคนอีกสามคน ไม่ยอมกลับ คนเหล่านี้ไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้จักมารยาทของอิสลามว่าวิธีการที่เราจะไปร่วมรับประทานอาหารร่วมไปงานที่เขาเชิญให้เราไปงานนิกานั้นเราจะต้องไปอย่างไรแบบไหนอะไรยังไงซึ่งรวมถึงแม้กระทั่งการที่เราจะต้องไปเยี่ยมคนป่วยด้วยเช่นเดียวกัน คนเหล่านี้แทนที่ทานอาหารเสร็จ จะรีบกลับเหมือนคนคนอื่นคนสามคนนั่งคุยกันไม่ยอมเลิก ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นเช่นนั้นพระองค์ก็รู้สึกว่ารำคาญ ทำไมไม่ยอมกลับสักทีหนึ่งขณะเดียวกันท่านหญิงไซนับที่เพิ่งนิกากันใหม่ๆก็นั่งอยู่ที่มุมบ้าน แล้วไม่แล้วก็รอให้ท่านรอซูลเนี่ยเข้ามาพบแต่พระองค์ก็ยังเข้าไปพบในห้องไม่ได้เพราะคนสามคนไม่ยอมกลับสักทีหนึ่ง ท่านรอซูลเนี่ยลุกขึ้นออกไปจากบ้าน ขึ้นขึ้นออกไปข้างนอกเลย จริงๆแล้วความหมายก็คือออกไปเพื่อให้รู้ว่า พวกท่านกลับได้แล้วนะ แล้วพระองค์ก็กลับเข้ามาใหม่สักพักกลับเข้ามาใหม่ไอ้สามคนนี้ก็ไม่ยอมกลับเหมือนกันนั่งคุยอยู่นี่จนมันยังไม่จบ พระองค์ก็ในเมื่ออยู่ยังอยู่กันอยู่พระองค์ก็ออกไปอีก ออกไปถึงสามครั้งสี่ครั้งแต่ทุกเขาก็ยังออกไปอีกยังไม่ยังไม่จบยังคุยสนุกยังยังไม่จบไม่รู้จักว่านี่คือวันนิกาของพระองค์ท่าน ไม่รู้จักว่ามารยาทอิสลามเขาทำกันอย่างไรในวันนี้ จนกระทั่งท่านนบีนั้นไปอยู่ในบ้านของท่านหญิงเข้าไปอยู่ไปนั่งอยู่ในห้องของท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา พวกนี้ถึงเพิ่งจะรู้ว่านี่แหละ สิ่งที่ท่านนบีออกไปเนี่ยคือต้องการจะไล่ให้กลับไปได้แล้ว แต่นี่มารยาทของท่านนบีเพราะมันเป็นของท่านนบีโดยตรงท่านนบีละอายที่จะบอกว่าพวกท่านกลับไปได้แล้วแต่ที่นบีจึงใช้วิธีอื่นก็ออกไปข้างนอกบ้านเพื่อให้รู้ว่าพระองค์พระองค์ไม่ไม่พอพึงไม่พอใจนะที่นั่งอยู่แต่ไม่รู้ตัวสักทีหนึ่ง ในที่สุดเมื่อพระองค์เข้าไปอยู่ในบ้านของอาชาไอ้สามคนนี้ถึงได้รู้ว่าโอ้ เราอยู่นานเกินไปแล้ว ดังนั้นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจึงลงมา นี่คือสบับนุซูลแห่งการลงอัลกุรอานเรื่องนี้มา ท่านนบีนบีของเจ้าน่ะละอาย แต่อัลลอฮ์ไม่ละอายเราที่บอกถึงความเป็นจริงว่านี่มันมันคือมารยาทของอิสลามที่เราต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้นจากเรื่องนี้เองทำให้เรารู้ว่า ขณะที่เราไปงานนิกาไปงานสมรสกันไม่เราจะสนิทแค่ไหนไม่ใช่ไปไปแย่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ใช่เดี๋ยวฉันจะอยู่จนทั้งนั้นเข้าหอเลย เดี๋ยวฉันจะอยู่จะอยู่จนจะทั้งถึงถึงดึกๆเลยเลยถึงจะกลับบ้าน นี่เป็นการเสียมารยาทอย่างร้ายแรง และเป็นการขัดขืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ปรากฏในอัลกุรอานในซูเราะห์อะฮซาบอายะห์ที่ห้าสิบสามได้เช่นกัน อายะห์นี้เป็นเรื่องราวเฉพาะที่เกี่ยวกับท่านรอซูลก็จริงแต่เป็นฮุกกลมอามให้กับมุสลิมโดยทั่วๆไปจนถึงวันกิยามะห์ มารยาทในการที่เราจะเขาเชิญไปรับประทานอาหารไปร่วมแสดงความยินดีกับงานนิกะห์ให้เราไป ควรจะไปอย่างยิ่งแทบจะเป็นวาญิบเลยถ้าเราสามารถไปได้แต่เมื่อไปแล้วให้รีบกลับ ไม่ใช่ไปนั่งอยู่จนไม่รู้จักว่าไม่รู้จักไม่นั่งพิรี้พิไรคุยในเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่ทำให้เจ้าเจ้าภาพและเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขารู้สึกรำคาญ เขาเหนื่อยอ่อนกับเรา และไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เท่านั้นแม้กระทั่งเรื่องของการเยี่ยมผู้ป่วย ศาสนาใช้คำว่าอิยาดะตุลมารีด อิยาดะตุลมารีดคือให้สุนัตให้ไปบ่อยๆแต่ไม่ให้ไปไปนั่งอยู่ไปหาเรื่องไปคุยกันเรื่องฟุตบอลเรื่องนั้นเรื่องนี้อุ้ยวันนี้ไม่เข้าเรื่อง เพราะคนที่เขาป่วยเขาอยู่โรงพยาบาลคนที่ป่วยเขาเจ็บไข้ได้ป่วยการแต่งเนื้อแต่งตัวเขาอาจจะไม่สมบูรณ์หน้าตาเขาอาจจะไม่พร้อมจะรับเรา แต่สุนัตให้เราไปแล้วไปขอดุอาไปเป็นกำลังใจให้กับเขา แล้วเมื่อไปเสร็จปั๊บให้รีบกลับอย่าพิรี้พิไรว่าแม้จะนั่งอยู่อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวรอกินอาหารเอาอาหารมาเลี้ยงกันไปกินด้วยกันกับคนป่วยไม่ใช่เลย นี่คือมารยาทที่สำคัญของอิสลาม ส่วนหนึ่งอิสลามมีระบบตรงนี้ละเอียดเหลือเกิน และซอฮาบะห์ก็เคยปฏิบัติเช่นนี้มาจนกระทั่งปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ถูกอัลกุรอานถึงได้บอกลงมา แต่แต่แต่ถามว่าถ้าอย่างนั้นเวลาคนป่วยควรไปเยี่ยมไหมสุนนะที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินไปเยี่ยมผู้ป่วย ไปแล้วไปขอดุอาวิงวอนให้กับเขา และการขอดุอาที่ดีที่สุดที่อัลลอฮ์บอกว่าเป็นดุอาที่มุสตะญับนะ ไม่ไม่ต้องไปยกมือขอเขาต่อหน้าให้ขอข้างหลังเขาถ้าเขานอนอยู่บนเตียงเราขอข้างหลังเขายกมือด้านหลังเขานี่คือสุนัตที่ท่านนบีสอนให้เราทำไปเยี่ยมเสร็จปั๊บสักแป๊บหนึ่งสักห้านาทีได้เวลาสมมติกลับไป แต่อัลกุรอานใช้คำว่าอิยาดะอิยาดะตุมาริคือไปกลับไปกลับให้ไปบ่อยๆบ่อยครั้งนี่เป็นสุนัตที่ได้ผลบุญมากมายเหลือเกินนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเรื่องได้รับเรื่องนี้จากในเรื่องของความละอาย ที่สำคัญความละอาย ความคนที่ขี้อายหรือว่ามีความละอายไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าตำหนิ ไม่ใช่เป็นเรื่องคนขี้อายมากๆแล้วแม้มันอายจนเกินไปเหมือนสมัยก่อนซอฮาบะห์นบีก็เหมือนกัน อายจนกระทั่งพี่ชายมาว่าว่าเอาแต่อายก็ไม่ทันกินชาวบ้านเขาหรอกแล้วจะทำอะไรได้ล่ะ ในวันหนึ่งท่านรอซูลเดินทางผ่านไป พบผู้คนขณะเดียวกันก็เจอพี่น้องสองคนกำลังพูดคุยกันพี่ชายน้องจะกำลังต่อว่ากันใหญ่เลย พี่ชายต่อว่าน้องชายวันวันมึงจะเอาแต่อายคนเนี่ยไม่ยอมออกไปเลยไม่พออายไม่พูดอะไรอะไรกับใครเอาแต่อายเขาแล้วมันจะไปทันกินอะไรสังคมเขาจะรู้จักเขาได้ไงวันวันก็ไม่รู้จักอะไรเลยสิ พี่ชายก็ต่อว่าอย่างรุนแรงเลิกอายได้แล้วอายมากๆไม่ทันกินชาวบ้านเขาหรอก ท่านนบีเดินทานทานไปพอดีพี่คนสองคนนั้นเป็นหนึ่งจากซอฮาบะห์ชาวอันซอร ท่านนบีจึงเข้าไปและเข้าไปเตือนเขาบอกว่า ปล่อยเถอะ ปล่อยให้น้องท่านเขาเขาเกิดความละอายเขามีความเป็นคนขี้อายอย่างเงี้ยดีแล้ว เพราะดะฮุฟะอินนัลฮายาตุมินัลอีมาน ปล่อยเขายิ่งเขามีความละอายมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะความการที่คนเรารู้จักมียางอายมีความละอายมากๆนั้นน่ะ ความละอายเป็นส่วนหนึ่งของความอีหม่านศรัทธา นี่คือสิ่งที่เราได้ นะเพราะอะไรคนที่ละอายไม่ใช่เรื่องที่เราเสียหายไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาตำหนิกันอย่างที่เกิดขึ้นแต่ความละอายมันเป็นส่วนหนึ่งของความอีหม่านศรัทธา ความละอายอยู่ที่ไหนที่นั่นย่อมมีความดีทั้งสิ้น ก็เพราะความละอายนี่เองถ้าเราดูจากหน้าประวัติศาสตร์อิสลาม เพราะความละอายเป็นที่มาของทำให้คนคนหนึ่ง ได้เข้าศาสนาอิสลาม แม้ว่าชีวิตเวลาจะผ่านไปแล้วก็ตามเพราะความละอายท่านนี่เป็นส่วนหนึ่งของอีหม่านศรัทธา แต่ขณะที่คนคนนั้นเกิดเขาเกิดความละอายเกิดขึ้นแต่เขาไม่รู้ตัวเขาหรอกนั่นนะอีหม่านเริ่มเกิดขึ้นในหัวใจทั้งในขณะนั้นนะเขาเป็นศัตรูต่อต้านอิสลามด้วยซ้ำไป เรื่องนี้เกิดขึ้นนั่นก็คือในขณะท่านอบีซุฟยานอิบนุฮัรบ กับ พวกเพื่อนของเขาชาวกุเรช ได้เดินทางไปค้าขายที่เมืองชาม แต่ขณะนั้นเองระหว่างที่เดินทางไปเนี่ยได้รู้เป็นที่รู้ของกษัตริย์ฮิรกอน ของอาณาจักรโรม กษัตริย์ฮิรกอนเมื่อรู้ว่ามีชาวอาหรับกุเรชมักกะเดินทางผ่านมาจึงเรียกเพื่อเข้าเฝ้าที่ท้องพระโรงของท่าน และท่านก็ถามบรรดากุเรชทั้งหลายเนี่ย มีใครบ้างไหม ที่รู้ที่ที่สนิทกันและเป็นคนใกล้ชิดรู้จักคนที่อ้างตัวว่าเป็นศาสดาเกิดขึ้นมาใหม่คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะเดียวกันอบีซุฟยาน ขณะนั้นยังไม่ได้เป็นมุสลิมแต่เป็นหัวหน้าคนหนึ่งที่ต่อต้านมุสลิม มีต้องการมาต้องการมาเดินทางมาเพื่ออะไรหนึ่งในนั้นก็คือว่าจะรู้ว่ามีมุสลิมบางส่วนอพยพมาที่นี่ ต้องการจะขณะเดียวกันก็เอาผ้าไหมแพรพันมาเอามาให้กับกษัตริย์ฮิรกอน เพื่อที่จะเอามาเป็นของบรรณาคารแล้วหวังว่าจะขออนุญาตจะเอาไอ้พวกมุสลิมที่อพยพมาที่เนี่ยเอากลับไปมหานครมักกะ แล้วเอาไปลงโทษแล้วเอาไปแกล้งกลั่นแกล้งสารพัดแล้วให้กลับสู่ศาสนาเดิม คือกาเฟร ไม่ใช่มุสลิม แต่ขณะนั้นเอง กษัตริย์ฮิรกอนก็ถามว่าในหมู่พวกท่านมีใครบ้างที่เป็นคนที่ใกล้ชิดรู้จักมุฮัมมัดดีอบีซุฟยานก็ ข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าเป็นคนเชื้อสายเป็นญาติพี่น้องของมุฮัมมัดนั่นเอง ดังนั้นขอเชิญมาอยู่ข้างหน้าบัลลังก์หน่อย เราต้องการจะถามอะไรความจริงกับท่าน ขณะนั้นเองให้ให้เราให้สังเกตอบีซุฟยานไม่ใช่เป็นมุสลิมนะเป็นกาเฟรด้วยยังเป็นกาเฟรอยู่ แต่หัวใจของเขา รู้สึกมีความละอายกษัตริย์ฮิรกอนก็ถามว่าจงพูดทุกสิ่งกับฉันนะอย่าโกหกฉันเป็นอันขาดถ้าพูดถ้าท่านพูดโกหกกับฉันฉันจะถือทุกอย่างนั้นโกหกหมด เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามาบรรณาการฉันไม่ฉันไม่ต้องการอะไรจากท่านเลย ท่านมาก็เพื่อจะต้องการที่เอาบรรดาชาวกุเรชที่เปลี่ยนมาอิสลามเอากลับไปเมืองท่าน แต่ฉันถามหน่อยมุฮัมมัดเป็นคนอย่างไร อบีซุฟยานขณะนั้นพร้อมกับกุเรชก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วก็อยากจะตอบว่ามุฮัมมัดเป็นคนไม่ดีสารพัดไม่ดี แต่หัวใจของเขาเกิดความละอายขึ้นมา เขาไม่รู้ตัวหรอกว่านั้นนะอัลลอฮ์ให้อีมานเริ่มเกิดขึ้นในหัวใจของเขาแล้วอบีซุฟยานจึงพูดกับกษัตริย์ฮิรกอนบอกว่า ข้าแต่องค์ราชัน มุฮัมมัด เป็นครอบครัวญาติพี่น้องของข้าพเจ้าเอง เขาทำเป็นคนอย่างนั้นคนอย่างนั้นแต่ชีวิตของเขาไม่เคยพูดโกหกเลยสักครั้งหนึ่ง เขาเป็นคนยังไงอบีซุฟยานพูดความจริงทั้งหมด ซึ่งเป็นประโยชน์กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างยิ่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อพยพมาก็ไม่ถูกนำกลับไป เพราะว่าอบีซุฟยานพูดเองนี่ว่ามุฮัมมัดเป็นยังไงเป็นคนดีนิสัยดีพูดดีเป็นคนที่ช่วยเหลือคนยากจนเป็นผู้ช่วยเหลือคนอ่อนแอและที่สำคัญชีวิตเขา ไม่เคยปรากฏว่าเขาพูดเล่นล้อเล่นแม้กระทั่งเรื่องโกหกแม้เพียงครั้งเดียวเลย เพราะฉะนั้นกษัตริย์ฮิรกอนก็รู้เลยสิว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่มุฮัมมัดนำมาเอากุรอานนำมาและอ้างตัวเป็นนบีเขาก็ไม่ได้โกหกสิ นี่คือเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นทุกคนก็ปลอดภัยหมดอบีซุฟยาน ก็นำพวกพวกกันที่ไปด้วยกันชาวกุเรชถามว่าทำไมล่ะ ทำไมไม่บอกทูลบอกกษัตริย์ฮิรกอนไปสิ บอกว่ามุฮัมมัดมันไม่ดียังไงไงพูดไปเลยเขาจะไปรู้ยังไงล่ะ แต่อบีซุฟยานฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ฉันรู้สึกหัวใจของฉันในชีวิตของฉันก็ไม่เคยโกหกเหมือนกัน เช่นพี่น้องที่เคารพรัก นี่แหละอุลามานักวิชาการอธิบายบอกว่า นี่เป็นอันหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮิดายะห์ให้ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดแก่อบีซุฟยาน นั่นคือหลังจากนั้นต่อมาทั้งที่เคยเป็นศัตรูกับท่านนบีต้องการสังหารท่านนบีต้องการทำร้ายทุกคนที่เข้าศาสนาอิสลาม หลังจากนั้นไม่นานอบีซุฟยานอัลลอฮ์ก็โปรดให้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม และก็เป็นผู้นำอยู่ในชนชั้นปกครองของมหานครมักกะฮ์นั่นเอง ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากอะไรอุลามะในชาหนึ่งในนั้นที่สำคัญที่สุดเพราะเขาเกิดความละอายในหัวใจของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นความละอายไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะครับไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมานั่งกลัวว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่แต่ความละอายอยู่ที่ไหน ความดีอยู่ที่นั่น ถึงไม่ได้ตรงนั้นถึงไม่ได้ชั่วโมงนั้นหลังจากนั้นอัลลอฮ์จะประทานสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับเขานั่นเอง แต่สังคมใด ที่ใด ไม่เกิดไม่รู้จักมียางอาย ทำอะไรพูดอะไรทำอะไรแล้วผิดแล้วก็ไม่รู้จักที่จะยอมรับผิดไม่รู้จักที่จะจะจะแก้ตัวกับสังคมตัวเองทำเรื่องผิดทำเรื่องไม่ดีไม่ดีไม่ไม่ไม่งามมาเป็นโกงโกงที่นั่นโกงที่นี่มาคนตัวเองเป็นหัวหน้าในเรื่องของคอร์รัปชันเป็นหัวหน้าในเรื่องของ ที่เราจะขาย ยาเสพติดแต่เวลาเขาจับได้ ไม่มีความละอายฉันจะแก้ตัวทำให้ฉันรอดให้ได้ เพราะฉะนั้นในความละอายในหัวใจไม่มีทั้งที่หลักฐานก็ออกมาชัดเจนแต่ตัวเองไปพัวพันกับเรื่องคอร์รัปชัน ไปรู้ไปพัวพัน กับเรื่องการพนัน ไปพัวพันกับเรื่องยาเสพติดแต่พอเราขึ้นมาปั๊บทำทุกสิ่งทุกอย่างสร้างหลักฐานเท็จสร้างพูดเรื่องเท็จเพื่อให้ฉันรอดพ้นจากข้าวกล่าวหาของสังคมและฉันจะได้อยู่ในสังคมอย่างมีหน้ามีตาต่อไป แต่ขอให้รู้ไว้เถอะว่าสิ่งที่ท่านทำ มันเป็นอย่านึกว่าอัลลอฮ์ไม่รู้อัลลอฮ์ไม่เห็น อัลลอฮ์ทรงรับรู้อัลลอฮ์ทรงรับทรงเห็นและอัลลอฮ์ไม่เคยลืมสิ่งที่ท่านทำลงไป และสิ่งที่ท่านทำลงไปนั้นท่านจะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรงทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ อย่างแน่นอน อัลลอฮ์ไม่ปล่อยเอาไว้แน่นอน ท่านนบีรังเกียจรังเกียจสังคมที่ไม่มีความละอาย ครั้งหนึ่งซอฮาบะห์ที่มีเกียรติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านอับดุลลอฮ์บินฮาริส ได้เดินผ่านพร้อมด้วยซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่ง ได้เดินผ่านไปไปที่ที่แห่งหนึ่งสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งบรรดาชาวกุเรชขณะนั้นน่ะกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเฮฮา เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เล่นอะไรเล่นปล้ำกันถอดเสื้อผ้ากันอะไรกันจนกระทั่งบางคนเนี่ยเปลือยกายไปหมดเลยจะจับคนนั้นมาจับคนนี้มาจับแก้ผ้าจับแก้ผ้าแค่แค่แล้วก็ทำให้ไม่เรียกว่าเล่นกันสนุกสนานไม่รู้จักละอายเลยยางอายไม่มีเลยใครจะเห็นอะไรใช่ไหมว่าเป็นฉันขอสนุกเอาไว้ก่อน คนท้ายแม้กระทั่งซอฮาบะห์ผู้มีเกียรติกับอับดุลลอฮ์บินฮาริซะเดินผ่านไป ไม่สน ก็ยังเล่นกันต่อ แล้วก็บางคนก็เรียกว่าไม่มีไม่เหลือเสื้อผ้าติดตัวเลย ในขณะเดียวกันอีกไม่นานท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินผ่านมาพอดี พระองค์ท่านเดินผ่านมา คนเหล่านี้ก็เห็นพระองค์โอ้ยนี่ท่านนบี ทำก็ตกใจเหมือนกันก็เลยค่อยๆหยุดหยุดกันได้แต่ที่แรกก็ยังไม่อยากจะหยุดนะก็ก็ค่อยๆคนทีละคนก็ก็รีบปลีกตัวออกไปหยิบเสื้อผ้ามาเอามาใส่เอามาใส่ใส่เหมือนเดิม ท่านรอซูลเห็นสภาพดังนั้นพระองค์เดินกลับไปที่บ้านของพระองค์ แล้วพระองค์ก็ ตำหนิคนการกระทำของคนที่มันไร้ยางอายอย่างนี้เล่นอะไรอย่างที่ไม่มีไม่มีอิสลามอยู่ในหัวใจเลยพระองค์ตำหนิตำหนิแล้วตำหนิอีกอย่างรุนแรง และถึงขนาดบอกว่าแล้วคนอย่างเงี้ยชีวิตของเขาไม่มียางอายไม่มีความละอายในความผิดที่ตัวเองกำลังทำเลยนะแล้วเขาจะปลอดภัยจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ได้อย่างไร แล้วคนเหล่านี้จะหวังสวงสวรรค์ที่ไปอยู่ในนั้นวันนั้นได้อย่างไร พระองค์ตำหนิมากตำหนิจนกระทั่งว่าท่านหญิงอุมมุไอมันรอฎิยัลลอฮุอันฮาเห็นพระองค์หน้าตาแดงกล่ำและเสียใจขนาดนั้น ท่านหญิงอุมมุไอมันจึงพยายามบอกท่านรอซูลยารอซูลุลลอฮ์ ยารอซูลุลลอฮ์ ใจเย็นๆยารอซูลุลลอฮ์ ขออภัยโทษให้ข้าพเจ้าเถอะขอขอวิงวอนอภัยโทษให้กับท่านนบีก็ยังบ่นอยู่นั่นแหละจนนั้นในที่สุดพระองค์ก็ขออภัยโทษให้อัลลอฮ์ฮิดายะห์ให้เขารู้อะไรที่ผิดอะไรที่ถูกเถอะ นี่ครับเราจะเห็นเลยว่า คนเราเวลาไม่มียางอายนะสิ่งที่ท่านนบีหน้าหน้าแดงกล่ำแล้วก็ขนาดถึงขนาดที่ว่าไม่ยอมยังไม่ยังยังไม่พร้อมจะวิงวอนต่ออัลเลาะห์ขออภัยโทษกับพวกเขา นั่นคือขณะที่นะพวกเขาทำอะไรโดยไม่คิดหน้าคิดหลังทำอะไรไร้ยางอายจับเล่นกันเล่นกันในสิ่งที่ศาสนาอนุญาตคือจับแก้ผ้ากันเองแล้วก็ใครเดินผ่านมาฉันก็ไม่สนใจ เรื่องความละอายเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าเราจะ เฉพาะขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้นนะ แต่ความละอายมันจะต้องเกิดขึ้นในหัวใจแม้กระทั่งกับคนที่อำลาจากโลกดุนยาไปแล้วก็ตาม สิ่งที่ปรากฏในหะดีษบุคอรีมุสลิม ได้เล่าเลยท่านหญิงอาชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาอุมมุลมุอ์มินีนพระมารดาแห่งปวงผู้ศรัทธาภรรยาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้พวกเราฟังว่า ในขณะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สิ้นชีวิต ทุกคนก็ลงมติกันว่า ท่านนบีเสียชีวิตที่ไหนก็ให้ฝังพระองค์ไว้ที่นั่น ดังนั้นดิฉันก็ยินยอมให้เอาร่างของสามีดิฉันคือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฝังไว้ในบ้าน ในบนเตียงที่พระองค์นอนอยู่ ซึ่งขณะที่ฝัง สามีดิฉันแล้วคือท่านรอซูลแล้วดิฉันก็ได้ทำตัวเวลาดิฉันเข้ามาอยู่ในบ้านดิฉันก็แต่งเนื้อแต่งตัวทำอะไรเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง และหลังอีกนั้นไม่กี่ปี คอลิฟะห์คนแรกของอิสลามคือท่านอบูบักรอัสซิดดีก ก็คุณพ่อของดิฉันเองก็เสียชีวิตลงอีก ซึ่งคุณพ่อของดิฉันก็ขออนุญาตว่าถ้าหากยังมีที่เหลือ พ่อขอฝังกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ ท่านหญิงอาอิชะห์ก็ยินดี ยินดีให้คุณพ่อฝังในห้องของท่านหญิงเอง เพราะว่าถือว่านี่ก็ไม่ใช่คนอื่นนี่ก็คือคุณพ่อ ส่วนท่านนบีก็คือสามีของฉันเองท่านหญิงก็อยู่ในบ้านเหมือนเดิมทำอะไรเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง แต่พอหลังจากนั้นอีกไม่กี่ปี ท่านคอลิฟะห์อุมัรอิบนุค็อฏฏอบ ท่านถูกแทงขณะที่ท่านเป็นอิหม่ามนำละหมาดและท่านเสียชีวิตลง ขณะเดียวกันท่านอุมัรก่อนที่จะสิ้นชีวิตก็สั่งให้ลูกชายของท่านบอกว่า ช่วยไปขออนุญาต ท่านหญิงทีเถอะ ฉันขออีกคนหนึ่งได้ไหมที่จะไปฝังในในห้องของท่านหญิงอาอาชะรอฎิยัลลอฮุอันฮา แต่อย่าบอกนะว่าคอลิฟะห์ขออย่าบอกนะอามีรุลมุอ์มินีนเป็นคนขอแต่ให้บอกว่าอุมัรอิบนุค็อฏฏอบ ขออนุญาตไปฝังร่วมกับสหายของฉันทั้งสองคนคือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านอบูบักรอัสซิดดีก ท่านหญิงอาอิชะห์ก็เห็นว่า อ่ะ เขาเขาเป็นคอลิฟะห์และเป็นคนเป็นคนที่ท่านรอซูลรักมากทีเดียว ท่านนบีเคยพูดถึงขนาดที่ว่าถ้าหากจะมีนบีอื่นจากฉันคนต่อไปถ้ามีได้ คนคนนั้นก็คืออุมัรอิบนุค็อฏฏอบ และหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นฮุกกลมที่อัลกุรอานลงมาก็ตรงกับความคิดเห็นของท่านอุมัรแทบทั้งสิ้น ท่านหญิงอาอิชะห์ก็อนุญาตให้ท่านอุมัรมาฝัง แต่หลังจากที่ท่านอุมัรมาฝังอยู่ในบ้านท่านหญิงแล้วท่านหญิงว่าเพราะฉะนั้นเมื่อฉันกลับเข้ามาในบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ฉันจำเป็นต้องสร้างกำแพง รั้วกั้นภายในบ้านของฉันเอง และพอฉันเข้าบ้านฉันเคยถอดเสื้อคลุมออกแล้วก็เปิดหน้าออกต่อไปนี้ไม่ได้แล้ว ฉันเข้ามาในบ้านของฉันเอง ฉันเข้ามาในฉันต้องแต่งตัวแต่งกายมิดชิด แล้วก็มีแล้วก็มีที่มีม่านกั้นระหว่างกุโบร์ทั้งสามคนกับห้องของห้องนอนของฉัน แล้วฮิยงฮิญาบตลอดจนนิกอบฉันก็ต้องแต่งอยู่ตลอดเวลา เพราะอุมัร เขาไม่ใช่ใครเขาเป็นคนอื่นเขาเป็นคนนอกไม่ใช่มุฮัรมของฉัน อุมัรไม่ใช่เป็นเหมือนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นสามีของฉัน ไม่เหมือนคุณพ่อของฉันคืออบูบักรซิดดีกแต่อบูบักรเป็นคนอื่นเป็นคนอื่น ที่เข้ามาอยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นการแต่งเนื้อแต่งตัวการทำอะไรฉันต้องระมัดระวังเหมือนกับว่าวันนี้มีคนอยู่ในบ้านด้วย เพราะฉะนั้นฉันจะไม่แต่งตัวที่ว่ารัดฉันจะไม่แต่งตัวที่ว่าถอดเสื้อคลุมออกอะไรออกไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาคือคนนอก นี่แหละครับท่านพี่น้องที่เคารพรักความละอายที่เกิดขึ้นกับมุสลิมินมุสลิมะ ตลอดจนสิ่งที่เกิดขึ้นซอฮาบะซอฮาบียะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาเกิดจะต้องทุกคนเกิดความละอายแม้กระทั่งนะกับคนที่อำลาจากโลกดุนยาไปนี้ไปแล้ว ถามนิดนึงเถอะแล้วเราล่ะ เรามีความละอายอย่างนี้บ้างไหม หลายครั้งหลายครา มีโอกาสได้เห็นเวลาคนที่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิต เวลาเราไปเยี่ยมกูบูร เราก็ไม่ได้รักษากฎกติกาของสิ่งที่ควรจะทำ ไปเซียเราะห์ไปขอดุอาให้กับท่านอาจจะไปอ่านอะไรให้กับท่านไม่ได้ผิดกติกาอะไร แต่หลายๆคนเข้าไปในกูบูร ไม่มีความละอายไม่รู้ว่าที่นี่ก็คือมุกอดดัสซะห์เหมือนกันสถานที่สำคัญที่เราต้องให้เกียรติ บางคนอดไม่ได้ไปเอาเรื่องมวยเมื่อคืนนี้ไปเอาเรื่องฟุตบอลเมื่อคืนนี้ที่เราดูกันถึงห้าทุ่มหกทุ่มเอาไปคุยในกูบูรกันยังไม่ได้ออกมาพ้นกระดูกกระดูกูบูรเลยนะ คุยกันอย่างสนุกสนานเฮฮาเอาของไปทานกันในกูบูรอีกด้วยซ้ำไป บางคนจะไปเยียร่อกูบูรกันใส่สิบคืนอาทิตย์หนึ่งก็เอาไปไปตอนเช้าก็ไปเยียร่อไปกินกันในกูบูรไม่ใช่ของที่ถูกเลยท่านนบีห้าม แล้วเพราะฉะนั้นเวลาท่านนบีเยียร่อกูบูรเนี่ยท่านนบีบอกว่าท่านนบีไม่ได้นั่งนะ ท่านนบียืนเยียร่อกูบูรแล้วขอดุอาวิงวอนให้กับเขา การเซียเราะห์กูเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่เราแล้วโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นสุภาพสตรีเวลาไปเซียเราะห์กูบูรไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมเมื่อเข้าไปในกูบูรทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ทำเหมือนกับเราเข้าไปในสถานที่มุกอดดัสซะห์ที่ที่เข้าไปในมัสยิด เพราะฉะนั้นอุลามะบอกว่าถ้าหากสตรีที่มีประจำเดือนไม่ให้เข้ากูบูร เข้ากูบูรเป็นของสำคัญแล้วแต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่ใช่แต่งชุดสวยไป แต่เช่นแต่งตัวก็ต้องคุมฮิญาบแต่งกายให้มิดชิด ถามว่าแล้วใครจะเห็นก็คนในกูบูรเนี่ยเขาเห็น ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมว่าแม้แต่เราพูดเบาๆข้างบนท่านนบีบอกว่าเวลาเราฝังกุโบร์เวลาเราฝังมัสยิดเสร็จแล้ว เสียงรองเท้าแตะที่เราเดินกลับไปหรือเดินมาเดินอยู่ตรงเราบริเวณนั้นน่ะเดินไกลๆน่ะ คนในกุโบร์เขาได้ยินเสียงแม้กระทั่งเสียงรองเท้าแตะ ของเราที่เดินอยู่ มนุษย์ด้วยกันเรายังไม่ได้ยินเสียงนะ แต่ว่าคนที่อยู่ในกุโบร์เขาได้ยินหมดทุกอย่าง แล้วนี่เราเข้าไปเข้าไปกุโบร์เรายังอุตส่าห์เอาเรื่องดุนยาไปคุยกับเขาเลย สมัยก่อน ท่านนบีห้ามให้ในการที่จะเข้าไปเซียเราะห์กุโบร์โดยเฉพาะยิ่งสุภาพสตรี แต่ตอนหลังท่านนบีอนุญาตเพราะท่านได้ให้ความเห็นว่าการเซียเราะห์กุโบร์นั้นจะทำให้หัวใจของเรานะรำลึกถึงความตาย แล้วเราจะได้ไม่ทำสิ่งที่ผิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องเข้าไปอยู่ในกุโบร์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าไปในกุโบร์แล้วขอให้รักษากฎกติกามารยาทอันนี้เอาไว้ด้วย อย่าคุยเรื่องดุนยา อย่าคุยเรื่องฟุตบอลอย่าคุยเรื่องบอลอย่าอย่าอย่าคุยเรื่องอะไรอะไรที่เกี่ยวกับดุนยาเข้าไปแล้วนึกถึงว่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และทุกอย่างทุกอย่างชีวิตของเราเราจะทำอะไรก็ตามที่อยู่ในโลกดุนยา ขอให้เรามีความละอาย ละอายอย่างน้อยที่สุดความละอายจะทำให้เรานึกอยู่เสมอว่า ไม่มีใครเห็นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเฝ้ามองเราทุกกิริยาบถของเราทุกชั่วโมงทุกนาทีเลยทีเดียว ถ้าความละอายตรงนี้มันกำหนดตัวของเราได้อินชาอัลลอฮ์ ความผิดพลาดการล่วงละเมิดต่อบทของอัลลอฮ์มันก็จะไม่มี ขอวิงวอนแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทุกคนเป็นหนึ่งจากผู้ที่มีความละอายและผู้ที่อยู่ในความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์ตลอดกาล
I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 find the good parts, the good parts.